ปิดเทอมปี 3 แล้ว
ปี 3ละ ขี้เกียจละไม่เห่อละ
ข้าวเช้าของเด็กมหาลัย
ไปฝึกงานมาค่ะแผนกชื่อว่า BD คือ Business Development
วิชาที่เราจะเรียนมันเหลือที่ว่างอยู่หนึ่งที่ เดี๋ยวนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปเรียนกับนนนี่นะคะ ว่านิสิตจุฬานิเทศปี 3 ทำอะไรบ้างแล้วก็มาอัปเดตชีวิตกันดีกว่า ซึ่งตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่คอนโดใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาพาให้ดูกันว่าทำอะไรบ้างใน1วัน ขออวดก่อนว่าปีนี้ใส่กระโปรงทรงเอแล้วนะคะ ปี 3 เพราะว่าพอหยิบกระโปรงพลีทมา มันรู้สึกแบบเหมือนเป็นเด็กปี 1รู้สึกไม่ได้แล้วเราปี 3 แล้วเราก็จะใส่พลีทนะคะเราแต่ที่พูดมาหลายคลิปมากๆเลย เดี๋ยวนี้จะใส่พลีทไปเรียน ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้จะใส่กระโปรงทรงเอไปเรียน ข้อเสียของคอนโดนี้เลยคือรอลิฟต์นานมากทุกคน และนนนี่อยู่ชั้นแบบ 40 กว่า เผื่อเวลาขึ้นลิฟต์ 5 นาที เรามาเจอ เพื่อนบ้านอีกแล้วทำไมนนท์ไม่ใส่ชุดนิสิต
ขี้เกียจ
เป็นนักศึกษาก็ต้องใส่ชุดนักศึกษาสิ
ปี 3ละ ขี้เกียจละไม่เห่อละ
ก็คือที่นนนี่บอกว่าเราจะเดินไปเรียนกัน เราก็จะเดินไปกันจริงๆ แดดร้อนมากตอนเช้า ออกกำลังกายยามเช้า เนื่องจากบันไดเลื่อนไม่เปิดเราต้องเดินขึ้น ข้าวเช้าของเด็กมหาลัย เซเว่นช่วยชีวิต เข้าสู่รั้วมหาลัยแล้วทำไมแพมทิ้งนนนี่ใส่ชุดนิสิตคนเดียว
เพราะว่าแพมลืม
เรานัดกันแล้ว
คือกะว่าจะใส่แต่ลืม
สรุปนนนี่ใส่นิสิตคนเดียวทางคณะ ตอนนี้เบรกแล้วนะคะ มาอยู่กับจีจี้แล้วก็มิว
อีกแล้วอ่ะคือเราเจอกันทั้งปิดเทอมและเปิดเทอม
ใช่นนนี่เจอจีจี้บ่อยมากเพราะว่าอะไร
ออกงาน
ออกงานร่วมกัน
บ่อยมาก
ใช่ อันนี้เป็นสาย influ นะคะ
วันนี้หน้าบวมมากไม่อยากออกกล้อง
ถามหน่อยว่าปิดเทอมเพื่อนๆทำอะไรกันมาบ้าง ปิดเทอม3 เดือน
ไปฝึกงานมาค่ะทำแผนกชื่อว่า BD คือ Business Development
อุ้ยปี 2นี่ขนาดเขาอยู่ปี 2นะคะเนี่ย
คือจะบอกว่าทุกคนนะไปฝึกงานกันหมดเลย
ใช่ทุกคนฝึกงานที่ไปฝึกเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็เป็นแบบแบรนด์เคสโทรศัพท์ของเขาทำด้วยกันไปแบบเป็นฝ่าย content creator ค่ะ
อันนี้คืออยากฝึกเองไม่ได้เกี่ยวกับคณะใช่ไหม
ใช่อยากไปฝึกกันเองแบบว่าไม่มีเครดิตมาเกี่ยวข้อง
ใช่คือถ้าเครดิตมาเกี่ยวข้องคือต้องเป็นแบบปี 3ขึ้นปี 4
ใช่ซึ่งตอนนี้เราปี 2ขึ้นปี 3
เพื่อนๆขยันกันมากนนนี่ไม่ได้ฝึกงานนนนี่ทำแต่ธุรกิจตัวเองตอนนี้
นนนี่ล่ะ นนนี่แบบออกงานแล้วก็ทำธุรกิจตัวเองแบบจริงจังมากแล้วก็ไปเรียนมา
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ไปเรียนธุรกิจด้วยทางถามว่าฝึกงานแล้วเราได้อะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆปะที่แบบจากการเรียนในห้องเรียนแล้วเรามาฝึกงาน
อืม ได้ทำงานกับคนหลายแบบ อย่างจี้ก็คือได้ทำงานแบบพี่โตๆนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบค่อนข้างที่นอกกรอบนิดนึงแบบปกติเราทำงานคนเดียวอย่างเงี้ย พอเราทำงานกับแบรนด์ใช่ปะมันก็เหมือนเราต้องทำงานกับหลายฝ่ายมากขึ้นประมาณนั้น
เหมือนได้วัฒนธรรมองค์กรไหมแบบได้รู้จักองค์กรมากขึ้นได้รู้จักคนในแบบตั้งแต่เล็กสุดจนถึงแบบใหญ่
อ่า
ใหญ่สุด
สุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ
แล้วมันสเกลใหญ่
ก็แบ้บ มีโอกาสได้แบบไปคุยกับผู้บริหารแบบ present กับผู้บริหารแล้วก็เลยแบบได้รู้มุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ย
โห สุดยอดเหมือนเป็นผู้ใหญ่แล้วอะถ้าแบบน้องๆอยากจะฝึกงานบ้างต้องทำยังไงเราต้องมี port ก่อนไหมหรือเราต้องเรียนอะไรไหมหรือยังไงอย่างเงี้ย
คือแนะนำให้หาอะไรทำตั้งแต่แบบปีหนึ่งอย่างแบบสองคนเนี้ยใช่ <laughs> สองคนนี้คือหาอะไรทำกันเยอะมากถ้ามาเรียงตารางให้ดูอะคือแทบจะแบบไม่ค่อยได้นัดเจอกันเลยเพราะแบบอะอย่างมิวก็ชอบทำกิจกรรมในคณะ
ปีหนึ่งเลยเหรอ
แต่อย่างจี้อะคือชอบทำกิจกรรมนอกคณะ แต่คือต่างคนก็คือต่างมี port ของตัวเอง แล้วแต่แบบคนชอบคือทำอะไรก็ได้ แต่ขอแค่ให้ได้ทำ
ทำอะไรไปก่อนให้แบบมันมีอะไรในเรซูเม่หรือว่าแบบมีอะไรที่แบบเราจะเล่าได้
อ่า
อืม
ว่าแบบตัวตนเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยถามว่าเราต้องรู้ขนาดนั้นไหมว่าแบบเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองทำไปก่อนยิ่งได้ทำอ่ะมันจะยิ่งรู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
งั้นเราก็ลองทำกิจกรรมในมหาลัยก่อนใช่ไหมลองผิดลองถูกมาก่อนเราจะเป็น
อืม
port ด้วยแล้วก็ไปยื่นฝึกงานได้
ใช
อืมใช่
่
สำคัญมากๆนะคะปีหนึ่งแบบวางแผนดีๆเพราะว่าแบบเห็นแล้วบางคนอ่ะปีหนึ่งอ่ะก็ฝึกงานแล้วแบบระหว่างปิดเทอมอ่ะคืองงมากแบบคือตอนเนี้ยคือทุกคนฝึกงานกันเร็วมากหาอะไรทำไม่ต้องเครียดนะคะแบบคนมี
อ่า
เรียกอะไรอ่ะก้าวของตัวเองอ่ะ
อยากสมัครพวกแบบบริษัทดีๆหรือบริษัทใหญ่อะ
อืม
คืออยากให้มีแบบ Account LinkedIn กันไว้
เอออันนี้สำคัญมาก
LinkedIn
ใช่ LinkedIn
ใช่
อืม
สำคัญเราก็ใส่ผลงานแล้วก็แบบพยายามโพสต์ว่าแบบเหมือนประมาณว่าเราทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะแบบดูน่าเชื่อถือขึ้น
อืม คือเขาก็จะมาดูจาก LinkedIn เป็นหลักว่าเฮ้ยเรามีแบบว่า port อะไรบ้างเราเคยทำงานอะไรบ้าง
ช่วงมหาลัยมันเป็นช่วงแบบลองผิดลองถูกเนาะเราอยากจะทำอะไรก็ได้ถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็ลองทำหลายๆอย่างได้ทุกคนดูโตขึ้นมากจากปีหนึ่งที่เรากำลังแบบรับน้องกันแล้ว
อืม อืม เออใช่ปะ แต่ปีหนึ่งยังถามอยู่ว่ากินข้าวร้านไหนดีจำได้แต่ตอนนี้คือมาคุยเรื่อง
เรื่องฝึกงานเรื่องการทำงานแล้ว
ฝึกงานกันแล้ว เออ
วันนี้เรียนเรื่องการเขียน Google Sheet นะคะ วิเคราะห์ Data เนาะทำมาเป็นกราฟ เป็นไงแฮมสนุกไหมวิชานี้ เป็นวิชาใหม่ด้วยนะ แต่นนนี่ชอบแหละ เพราะว่ารู้สึกว่ามันได้ใช้จริง ถ้าสมมติว่าเรามีแบบพวก engagement พวกอะไรอย่างเงี้ยมาวิเคราะห์ เราก็สามารถทำ Google Sheet ให้มันช่วยนับช่วยอะไรได้ แต่คาบหน้าอาจจะใช้ AI ง่ายกว่า
นนนี่เอาถุงมือไปใส่
มาเราจะมาเริ่มขยำกันเถอะ
หันหนึ่งหันคำ
จิ้มสไลม์
อู้ slow มากเลยค่ะ เหนื่อยอ่ะนนนี่
จริงเราควรทำคนเดียว
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบคน
สู้ๆนะเบ๊เลิกเรียนแล้วนะคะ
ชนะทำ
เราก็เดินกลับคอนโดกัน แดดร้อนมากวันนี้มีเรียนแค่ครึ่งวัน ดูสภาพไม่ไหวแล้ว กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ มาลงวิชาเรียนทุกคน จะบอกว่าที่เราเปิดเทอมมาอาทิตย์แรกใช่ปะบางคนยังลงเรียนไม่ติดเลย แล้วก็งงมากว่าตัวเองจะต้องไปเรียนเช้าหรือบ่ายหรือเรียน section ไหน ซึ่งทางคณะนะคะ ก็บอกว่าให้เรียนไปก่อน เพราะว่ารายชื่อมันยังไม่ได้ส่งอะไรเงี้ย2อาทิตย์แรกก็เลยจะไม่ได้มีการเช็คชื่อ ถ้าอยากสมัครเรียนหรือว่าถอนวิชาไหนก็ได้เลย แต่ว่าต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะติดไหม เพราะว่าที่นั่งมันมีจำนวนจำกัด แล้วก็บางคนก็ไม่ได้วิชาที่อยากเรียน นี่นะคะ เวลาเราลงทะเบียนเรียนเราก็จะต้องมานั่งแบบกรอกเลขวิชาชื่อวิชาแล้วก็กดตกลงว่าเราจะได้เรียนไหมนะ ซึ่งรู้สึกว่าระบบมันก็ค้างบ่อย <laughs> แล้วก็ค่อนข้างยากลำบากนิดนึง เราต้องแบบมีเวลาเปิดปิดให้ลงทะเบียนเรียน ต้องมาลุ้นเช็คว่าแบบผลที่เราลงไปติดไหมเนี่ยอย่างของตรงนี้ตอนแรกก็คือลงไม่ติด แต่ว่าถือว่าโชคดีแล้วนะ อันนี้ยังถือว่าแบบว่าติดง่ายอยู่นะคะ เพราะเพื่อนๆบางคนคือไม่ติดวิชาไหนเลย อันนี้ลำบากมาก เราก็ต้องมาลงใหม่ลงใหม่หลายๆรอบอะไรอย่างงี้ ทุกคนวิชาที่เราจะเรียนมันเหลือที่ว่างอยู่หนึ่งที่ นี่ก็คือนนนี่ลงเรียนไปแล้ว แต่ว่ามาลุ้นกันว่าจะติดไหมนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็น general education นะคะ คือเราสามารถเรียนรวมกับคณะอื่นได้ด้วยนะ ที่นนนี่ลงเป็น under the sea วิทยาศาสตร์ทางทะเล มาอัปเดตชีวิตปี 3 กันนะคะ ว่าการเรียนเป็นยังไงบ้าง มาที่คำถามแรกเลยที่น้องๆสงสัยว่าเรียนหนักไหมเรียนจุฬาเรียนนิเทศ เรียนอินเตอร์เรียนหนักไหม ส่วนใหญ่เรียนก็จะเป็นแบบเลคเชอร์นะคะ แล้วก็มีการทำงานกลุ่มนะที่ผ่านมาคือปี2อะทำงานกลุ่มรวมมากๆเลยบางวิชาก็ไม่มีสอบนะ เป็นคะแนนแบบคะแนนกลุ่ม แล้วก็ส่วนใหญ่จะตัดเกรด A ที่ 90%นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความสามัคคีกับเพื่อนนิดนึง แล้วก็ไปเข้าเรียนให้ครบเนาะ เพราะที่จุฬาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีคะแนนของ participation นะหรือว่าการเช็คชื่อนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าขาดเกิน 3 ครั้งอะวิชานั้นจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยนะ ก็คือต้องไปลงเรียนใหม่เลย รู้สึกแก้มซีดอะขอเติม blush ก่อน <laughs> อันนี้ไม่ได้tie-in นะ แต่ว่าอยากเติม blush จริงๆ blush นนนี่นะคะ 401 คือเราใช้ตลอดเลย เอาจริงๆ ก็คือทำมาใช้เองหรือเปล่า เราชอบที่เนื้อมันเป็นเนื้อแบบกำมะหยี่กำมะหยี่แล้วมันใช้ได้สำหรับคนที่หน้ามันก็คือเกลี่ยง่ายมากเลยทุกคน ตรงแก้มก็คือไม่ต้องใช้มือเกลี่ยเลย หน้ามันอยู่แล้วทาทับเครื่องสำอางได้เลยไม่เป็นคราบเลยนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะ <laughs> ช่วงนี้นนนี่ก็มาโฟกัสกับเรื่องของการทำแบรนด์มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนอ่ะก็แยกย้ายกันไปฝึกงานนะ ถึงแม้ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องฝึกตามที่มหาลัยบอก แต่ว่าเราอยากที่จะฝึกกันเองเพื่อเก็บเป็นประสบการณ์ เก็บเป็น port ต่างๆเนาะอยากพอเป็นแบบนี้แล้วเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วการเรียนมันไม่ใช่แบบทุกอย่างของชีวิตอะเรามาโฟกัสเรื่องของประสบการณ์มากขึ้น ประสบการณ์ที่หาจากนอกห้องเรียนพวกกิจกรรมต่างๆตรงนี้ก็เลยอยากจะมาโฟกัสแบรนด์ของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้เปิดรับ Content Assistant ด้วยนะคะ ใครที่ชอบงานเกี่ยวกับด้านคอนเทนต์แบบว่าไปอีเวนต์ไปนอกสถานที่นะคะ work from home ได้บางวันใช้ความ creative ในการคิดคอนเทนต์ถ่ายคลิปถ่าย vlog อะไรเงี้ย ถ้ามาทำงานกับนนนี่นะคะ จะได้ทำหลายอย่างมากๆเลยนะ ใครที่แบบอยากฝึก skill ด้านนี้หรือว่ามีประสบการณ์ด้านนี้ก็สมัครมาได้นะคะ ที่อีเมลตรงนี้เลย ติดต่อมาได้เลยส่งเรซูเม่มาได้เลยนะคะ ทั้งทางด้านของแบรนด์ cosmetic นนนี่ด้วยนะ จะได้ทำควบคู่ไปเลย พอเรียนมหาลัยแล้วมันก็จะมีเวลาว่างเยอะขึ้นนะคะ พอเลือกเรียนอะไรเงี้ยก็เรียนแค่ครึ่งเช้าเนาะนนนี่ก็จะเลือกเรียนครึ่งเช้าเพราะว่าตอนบ่ายเราจะได้มา ทำงานทำกิจกรรมต่อได้เนาะเผื่อจะมีอีเวนต์หรือว่ากลับมาถ่ายคลิปอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแบ่งเวลานะคะสำหรับคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย เราจะเลือกลงเรียนในคาบเช้า เพราะถ้าเราเรียนบ่ายเราก็จะตื่นเที่ยง <laughs> แล้วก็จะไม่ได้ทำงานตอนเช้า ก็จะกลับมาแบบตรวจงานเช็คงานแบบนี้เลย